สวัสดีครับ นี่คือ Ford ภัทรกับผมพัฒระ นี่คือคลิปรีวิวรถครับผมที่ผมจะกลับมารีวิวอีกครั้งหนึ่งนะครับ ซึ่งในครั้งนี้เนี่ยจะเป็นเจ้าตัว Ranger รุ่น XL Plus ครับผม ซึ่งผมต้องบอกว่ามีการตกแต่งออกมาได้ค่อนข้างสวยนะครับ ลงตัวด้วยเรื่องของการตกแต่งที่ดุดัน รวมถึงเรื่องของอรรถประโยชน์ในการใช้งานนะฮะที่ยังคงไว้แต่ตามรูปแบบของกระบะแคปนั่นเอง เริ่มจากมุมแรกครับผมที่ผมจะพาทุกคนมาดูกันนะฮะ การตกแต่งอุปกรณ์ของเขาครับผมเริ่มจากกันชนหน้านะครับกันชนหน้าเซตนี้เนี่ยจะมีการใส่เป็นกันชนหน้าแต่งขึ้นมานะครับจะเป็นกันชนหน้าทรง F150 Spider นะครับซึ่งมีการทำสีดำนะครับเป็นสีเดียวกันกับตัวรถ แล้วก็มีการใช้สีแดงในการตัดช่วยให้ทำให้ตัวรถนะฮะมีความดุดันนะฮะทำให้สวยไปในรูปแบบที่เขาเรียกว่า กึ่งสปอร์ตกึ่งดุดุโหดๆประมาณนี้นั่นเองนะครับและสังเกตในส่วนของตัวบริเวณที่เป็นกระจังหน้านะครับกระจังหน้าเขาจะใช้เป็นกระจังหน้าทรง FORD นะครับเหมือนเจ้าตัว Ranger Raptor เลย และตามต่อด้วยไฟ 3 จุดที่เป็นสีเหลืองนะฮะซึ่งช่วยสะท้อนภาพลักษณ์ของตัว F150 ซึ่งเป็นสไตล์รถแบบอเมริกันโดยขนาดแท้นั่นเองนะฮะในส่วนของไฟหน้าครับผมไฟหน้าตัวรถเนี่ยตรงนี้จะเป็นไฟหน้าแบบ multi-reflector ครับผมซึ่งเป็นไฟหน้าแบบเดิมๆของตัวรถนั่นเอง แต่มีการติดตั้งอุปกรณ์เพิ่มเติมครับนั่นก็คือตัวชุดครอบไฟหน้าทำให้ตัวรถมีความดุดันมี texture มีมิติมากขึ้นนั่นเองนะฮะ มาในต่อในส่วนของตัวบริเวณฝากระโปรงครับฝากระโปรงรถเขาเนี่ยจะเป็นฝากระโปรงนะครับสกู๊ปแบบทรงฟิต มีการติดตั้งเข้าไปแล้วก็มีการลงตราสัญลักษณ์เป็นแบบรูปม้านั่นเอง ซึ่งตรงนี้จะเป็นโลโก้เป็นกันแบบเดียวกับเจ้าตัว Ford Mustang นั่นเองครับในภาพเรื่องของตัวเครื่องยนต์ครับเมื่อเปิดฝากระโปรงขึ้นมานะฮะเราจะเจอเครื่องยนต์ 2.2 ลิตรครับผมดีเซลนะครับซึ่งให้กำลังแรงม้าสูงสุดอยู่ที่ 160 แรงม้าและแรงบิดอยู่ที่ 385 นิวตันเมตรนั่นเอง ซึ่งตรงนี้จะมาพร้อมกันกับเกียร์ 6 สปีด การเซ็ตเครื่องยนต์ลักษณะนี้รวมถึงเกียร์แบบนี้เนี่ยก็จะไปเหมาะกับเรื่องของการใช้งานแบบในเชิงทั่วไปนะครับส่วนอัตราการบริโภคนะครับผมถ้าหากรถเดิมๆเนี่ยวิ่งนอกเมืองในเมืองเฉลี่ยรวมกันจะก็อยู่ตกที่ประมาณ 12-13 กิโลเมตรต่อลิตรนั่นเอง ซึ่งถืออยู่ในเกณฑ์ปกตินะครับเกณฑ์ทั่วๆไป เราจะมาต่อกันในมุมส่วนของบริเวณด้านข้างครับผมด้านข้างของเขาครับผมมุมนี้เลยนะฮะซึ่งผมจะให้ทุกคนดูเนี่ยจะเป็นในมุมส่วนของตัวล้อนั่นเองล้อที่เขาใช้จะเป็นล้อแม็กของ Oasis ครับชื่อลายจะเป็นทอร์นาโดนะฮะ ตรงนี้จะเป็นล้อแม็กอลลอยขนาด 16 นิ้ว ซึ่งจะถูกรัดด้วยยาง Monster ครับผม AT3 ตรงนี้จะเป็นยาง all terrain นะครับ สเปคยางจะอยู่ที่ 265 60 R16 ครับผม ก็ ใส่ไปแล้วเนี่ยทำให้ตัวรถดู look มีความสวยมีความดุดันมากขึ้น แล้วสังเกตนะครับบริเวณในส่วนของตัวล้อแม็กเนี่ยก็จะมีการดีไซน์ออกมาจะคล้ายๆ เหมือนกับตัวกงจักรนะฮะทำออกมาแล้วจะคล้ายๆพายุเหมือนตามชื่อเลยนะฮะทอร์นาโดนั่นเอง และส่วนบริเวณนี้ครับก็จะเป็นในส่วนของตัว คิ้วซุ้มล้อนะครับขนาด 6 นิ้ว มีการเซาะร่องมาหน่อยนะฮะตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นเซตเดียวนะครับกันกับเจ้าตัวชุดกันชนหน้านั่นเอง ถ้าใส่เข้าไปแล้วปุ๊บเนี่ยมันก็ช่วยทำให้ตัวรถดูมี texture มากขึ้นนะฮะ ทีนี้เรามาต่อในส่วนของตัวกราฟิกนะครับกราฟิกด้านข้างของเขาจะเป็นสติ๊กเกอร์สีแดงนะครับเป็นลายสาดโคลนครับผมเป็นคำว่า Ranger นั่นเอง ซึ่งตรงนี้เนี่ยเป็นสติ๊กเกอร์ที่ถูกดีไซน์มาเป็นพิเศษนะฮะก็ให้เข้า match กันเข้ากับตัวรถ ซึ่งตัวรถพื้นฐานก็จะเป็นสีดำอยู่แล้วนะครับแต่ก็มีการใส่เฉดสีสีแดงตัดขึ้นมาทำให้ดูออกมีความเป็น devil devil หน่อยนะครับและส่วนตรงนี้ครับที่ทุกคนเห็นนะฮะตรงนี้จะเป็นในส่วนของตัว roll bar นะฮะซึ่งเป็น roll bar จาก Outlander นั่นเองที่มีแขนทรงยาวนะครับก็ใส่ได้ทั้งตัวรถที่เป็น cab แล้วก็ตัว 4 ประตูนั่นเองนะฮะตรงนี้ก็สามารถใช้งานได้จริงได้ด้วยนะฮะจะผูกมัดจะรัดของจะอะไรก็สามารถทำได้ สาเหตุที่ใช้งานได้อย่างมั่นใจมั่นคงก็เพราะว่าทางการติดตั้งครับผมช่างก็จะมีการเจาะยึดนะครับตัวน็อตเนี่ยทั้งหมด 6 จุดนะครับด้านซ้ายกับด้านขวาอย่างละ 3ทำให้ตัวอุปกรณ์นะฮะค่อนข้างจะแข็งแรงมากเลยทีเดียว ทีนี้เรามาต่อในส่วนบริเวณด้านท้ายครับผม ด้านท้ายตัวรถเนี่ยจะมีความเรียบๆนิดนึงนะครับด้วยความที่ว่าเจ้าของอาจจะชอบลักษณะแบบว่าตัวรถที่ดูค่อนข้างจะเรียบๆแต่มีเน้นบางจุดนะครับทำให้ตัวรถมีความโดดเด่นนั่นเอง ในส่วนของด้านท้ายก็จะไปเพิ่มเรื่องของตัวชุดครอบไฟท้ายนะครับก็ไปเพิ่ม texture นิดหน่อยกันตรงนี้ ส่วนกันชนตรงนี้ก็ผมจะเป็นกันชนเดิม มาจากโรงงานนะฮะซึ่งเป็นกันชนแบบดีไซน์แบบสีเดียวกันกับตัวรถนั่นเองครับ และนี่ก็คือเจ้าตัว Ranger รุ่น XL Plus ครับผมเป็นรถ Open Cab นะฮะที่มีการตกแต่งออกแนวสไตล์ที่เขาเรียกมีความดุดันมีความเป็น Devil นั่นเองนะครับ ชอบไม่ชอบยังไงก็ลองคอมเมนต์กันเข้ามาที่ใต้ description ข้างล่างนะครับ หรือถ้าหากอยากสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมเรื่องของตัวโปรโมชั่น วิธีการออกรถนะครับ ยังไงก็ลอง add ไลน์มาคุยกันได้ครับผมที่ Line Official ด้านล่างที่ผมทิ้งไว้ให้นี่เอง สำหรับตรงนี้คลิปนี้ก็จะมีแต่เพียงเท่านี้ครับ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ครับผมจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากผมนั่นเองนะครับสำหรับคลิปต่อไปเดี๋ยวผมจะทำการรีวิวรถแต่งที่สวย หรือจะออกมาพูดให้ข้อมูลอะไรกันต่อก็อย่าลืมฝากติดตามกันนะฮะสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ